สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ จะพาทุกคนค่ะไปใช้โค้ดค่ะ เข้าไปที่ LINE Official ของเราก่อนนะคะ ล็อกอินผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ เมื่อเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอสจะพาทุกคนค่ะ ไปดูวิธีใส่คูปองส่วนลดกันค่ะ เข้าไปที่ Ad Manager นะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ไปที่บัญชีผู้ใช้โฆษณานะคะ เมื่อกดเข้าไปค่ะ เลือกบัญชีของเรานะคะ ที่มีคลิปก่อนหน้านี้ในการพาทำการยิงแอดนะคะ เมื่อเลือกแล้วไปที่เมนูด้านซ้ายมือค่ะ เลือกที่หัวข้อตั้งค่าค่ะ เรียกเก็บเงินและชำระเงินค่ะ เลือกหัวข้อนะคะ ลงทะเบียนชำระเงินค่ะ ใส่คำว่าคูปองค่ะ
ใส่รหัสเข้าไปนะคะ แบบนี้
เมื่อใส่รหัสแล้วค่ะ เขาจะมาโชว์อยู่ที่หน้าการชำระเงินนะคะ เมื่อเพื่อนๆมียอดที่ต้องชำระทุก หนึ่งพัน ค่ะ จะได้ลด สองร้อย บาท อายุการใช้งานของคูปองได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ธันวาคมนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมียอดขายปังๆนะคะ ในช่วงสิ้นปีค่ะ